สบายดีสบายดี พี่น้อง สาวลาวสาวไทยทั้งในและก็ต่างประเทศเนาะนี่ออพาทุกคนมา ที่โลตัส โลตัสจะซื้อกับข้าวพี่แปมเชิญชื่อ อ่าจะซื้ออะไร ขนมเหรอคะ อ่าเอาขนมอะไรดี
พี่วีกินอ่ะ
อันนี้น่าอร่อย
อืม
ไส้
หมูหยอง
ไส้หมูหยอง อืม ได้นี่แล้วเมื่อกี้ นี่จะเป็นเนื้อ นี่คือโลตัสจังหวัดอะไรนะ เดี๋ยว ขนม
เอาอะไรไหมหนม
พี่แป้มจะเอาอะไรอีก
เออวีอ่ะพี่ไม่ค่อยได้อยู่กินกับเธออยู่แล้วแหละ
อืม พี่แป้มแนะนำว่าตัวไหน <laughs> อันตัวไหนอร่อย
ไม่ชอบไม่ชอบกินขนม
อ๋อนี่คืออะไรอ่ะอ๋อลอง
เออหวานหวานของญี่ปุ่น
อ๋อหวานหวานเกินไหมอ่ะ
หวานอันนี้หวานเหลือ
อืม
อันนี้ทานได้ไหมหวานหวานนะ เออมันหมดอายุวันไหน
นี่เขาเรียกว่าอะไรขนมญี่ปุ่น
อ่าโมจิญี่ปุ่น
ลองไหมนะ
ลองดิอยากกินก็ลองอืม
เนาะ ลองลอง
พี่ไม่ชอบกินของ
เราจะไปทางไหนต่อ พี่แป้ม เรียนตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวหนูวนก่อนนะ เดี๋ยววนไปวนไป อืมโยเกิร์ต เอาโยเกิร์ตอันหนึ่งก่อน โยเกิร์ตโยเกิร์ตเอาโยเกิร์ตอะไรดีเนาะ มะพร้าว ลิ้นจี่ตัวไหนอร่อยมากแต่โยเกิร์ตนี่ อ่าเนี่ยกินตลอด เอามะพร้าวดีกว่า เมื่อกี้ได้นมละได้ขนม ได้มาม่า นี่ อ่าเดี๋ยวหาช็อกโกแลตก่อนชอบกินช็อกโกแลต นี่คืออะไร อืม เหมือนเด็กกินเหมือนเด็ก อืมนี่คือ ข้าวกล้องไอศกรีมอ่านี่คือไอติม โอ้มีครบ ยังไม่ได้ถามพี่แป้มเลยว่านี่คือ อำเภอสันทรายหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ถามพี่แป้มพี่แป้มอยู่อำเภอไหนเขาบอกว่าอยู่อำเภอสันทราย นี่คือโลตัสที่ใกล้บ้านพี่แป้ม นี่เมื่อกี้มาเอาขนมเอานมตรงนี้ แต่ว่าลืมถ่าย นี่คือเบียร์ เออ ไม่เอาละ เบียร์ช้าง ทาโร่ เดี๋ยวถ้าหมดอยากก็ค่อยมาซื้ออีกเพราะว่าอยู่ที่ไทยสะดวกสบาย อะไรก็มี มีอาหารหมาอาหารแมว นี่จะเป็นเครื่องใช้ เป็นยาสีฟัน นี่จะเป็นข้าวพี่แป้มที่นี่คืออำเภอ
ไหน
สันทรายเหรอ
อำเภอสันทราย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ซองละยี่สิบเก้าบาทเดี๋ยว จะซื้อเป็น นั่นก่อนเอามาไว้ไม่เป็นไรเนาะถ้าเอาไว้นานๆอ่ะ ไม่รู้ว่าที่ลาวมีไหม
ไม่รู้
นั่นแหละ
ไม่เคยอยู่ลาว
<laughs> ถ้าถ้าซื้อเยอะๆเดี๋ยวกลัวมันจะหมดอายุก่อนเพราะว่าซองเดียวนี่ใช้นานอยู่นะ
อืม
อายุโอ้พี่ซอง
อันนี้อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะเอ่อ รองพื้นเหรอ
อ่ารองพื้นใช่ค่ะ รองพื้นพี่แป้มดูตรงไหนอ่ะ
ซีซีครีม เขาว่าปิด
ปิด
ปิดไวเนียนเป๊ะ ซีซีครีมก็คือเหมือนรองพื้น
อืม วิธี ยิง คิว อาร์โค้ดแล้วก็สแกนจ่ายตังค์
เลยมองไม่เห็น
อันนี้คือบิน
ใช่
นี่ได้แล้ว เดี๋ยวถือ ออกไปนี่ แล้วเราก็ช่วยถือ
เอา งดใช้ถุงพลาสติก
อืมเขางดใช้ถุงพลาสติกกัน อ่าหมดแล้ว อุ้ย ตก นี่จะเป็นตู้เติมตัง เนี่ยเข้าเนี่ย ประตู ไม่ต้องเปิดเองไม่ต้องปิดเอง เขาจะเปิดให้ เดี๋ยวจะกลับแล้วเด้อ ฝนตกย่อยๆนี่คือเชียงใหม่ อำเภอสันทราย ฝนตกย่อยๆ อ่า พี่แป้ม
ค่ะ
โอ้ อืมเขาจะ ที่อำเภอสันทรายมีโลตัสมีแมคโครมีตลาดมีอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะกลับก่อน ฝนตกย่อยๆ อันนี้คือถ่ายรูป
ค่ะ หนึ่งสอง หันมาทางนี้หน่อยหนึ่งสองสาม
โชคชะตาฟ้าลิขิต นำพาให้เรามาเจอกัน ขอบคุณพี่สาวที่ไม่เคยรู้จักกัน อยู่ๆก็มารู้จักกันแล้วก็ใจดีกับครูออมากๆเลย พาครูออไปเที่ยวหลายๆที่แล้วก็ยังมาเลี้ยงข้าวมื้อเย็น แล้วก็ได้ไปพักที่บ้าน หลายวัน ขอบคุณ ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยถ้าเอื้อยได้ฟัง ถ้าพี่แป้มกับพี่กิ๊ก ได้เห็นคลิปนี้ หนูขอ
เออ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ
ลูกน้อง
ที่ใจดีกับหนู แล้วก็มื้อนี้จะเป็นพี่เชอรี่ที่เลี้ยงข้าว
ไฟเขียวแล้วจะชะลอทำไม
ขอบคุณพี่เชอรี่มากๆนะคะ ขอบใจภาษาลาว ขอบใจหลายๆเอื้อยๆและเพื่อนๆทุกคนที่รักและเอ็นดู
ทุกที่เลย
ครูสาวลาวคนนี้ ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พอได้คุยได้รู้จักกันก็ถูกชะตา ถูกใจกัน พากันมาเที่ยว นี่คือน้ำใจของคนไทย ครูโอมาเที่ยวประเทศไทย มาอยู่เมืองไทยรู้สึกว่าโชคดีเนาะที่ได้เจอคนดีๆ ที่เอ็นดู รักเหมือนเพื่อนเหมือนน้องสาว ที่เคยเจอกันมานานแสนนาน แต่ที่จริงนี่คือเพิ่งได้มารู้จักกัน แล้วก็สนิทกันเหมือนเคยเจอกันมาก่อนหลายๆภพหลายๆชาติเลย รู้สึกดีใจที่ได้รู้จัก รู้รู้สึกขอบคุณพันครั้งก็ยังไม่พอ ขอบคุณพี่กิ๊ก พี่แป้ม แล้วก็พี่เชอรี่ที่ใจดี เลี้ยงข้าว ครูสาวลาวคนนี้ แล้วก็ให้ที่พักอาศัย พาเที่ยวเนาะ พาเที่ยวหลายๆ หลายๆสถานที่เลย จะเป็นวัดที่สร้างด้วยเงินทั้งหลัง แล้วก็โอ้โหหลายหลายที่เลย บอกเลยแต่ละสถานที่ที่ครูโอไปนี่คือสวยๆ แล้วก็หลังจากมากินข้าวเนาะ ก็มาดูที่เขาปั่นเขาซักผ้าทุกคน ครั้งแรกที่ครูโอมาเห็น โอ้โห คือทันสมัยมากประเทศไทย ทุกคนดู มาเบิ่งทุกคน เว้าลาวปนไทยแล้ว มาเบิ่งเขาซักเครื่อง เขาซักเครื่องใส่ตู้อัตโนมัติ ซักแล้วเนาะ แล้วก็มาเอา เขาซักปะแล้วก็เขาก็มาเอา นี่มาเบิ่งฝีมือพี่แป้มทุกคน โอ้โห อาหารนี่คืออร่อยที่สุดในสามโลกเลย ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูสาวลาวด้วยนะคะ